สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง eieiko ครับวันนี้เราจะพาหมาเฝ้าบ้านแมนครับไปตะลุยกับโบลอสร่างสองนั่นเองครับหรือว่าโบลอสร่างอเวครับโดยเราจะมาทดสอบ damage กับหมาเฝ้าบ้านแมนนะโดยใช้เซตนี้นะครับเพื่อรีด damage โดยมีแกนนำครับเกเรลกันชุบซอมบี้แมนคิงและก็เกนจิไลนิ่งครับรวมถึงอัศวินขับเคลื่อนที่จะทำให้ combo นะครับของหมาเฝ้าบ้านแมนครับแรงสุดๆหรือว่าสุดที่ สิบสาม combo นั่นเองเปิดมาครับโบรอสระเบิดปืนใหญ่ถล่มจักรวาลยัดเข้ามาก่อนหนึ่งทีสามแสนสามล้านเจ็ดแสนซอมบี้แมนสะบั้นแขนไปหนึ่งทีหนึ่งล้านห้าไม่ใช่ห้าหนึ่งแสนห้าหมื่นแล้วหมาเฝ้าบ้านแมนโจมตีเข้าไปสิบสอง combo เน้นหกล้านหนึ่งแสนคิงเอนจินหัวใจบรรลัยกันบัม ทรโขงพิฆาตหนึ่งทีนะครับแล้วก็หมาเหล็กจู่โจมตอมต่อเกนจิไลนิ่งครับช็อตสายฟ้าไปเกเรียวการจุบกับแรงโน้มถ่วงวิโรจน์ buff กระหน่ำแดงโอ้โหแล้วหมาเฝ้าบ้านแมนจังหวะนี้ขึ้นมาเป็นสีแดงและตั้งท่าเตรียมตัวตะคุบเหยื่อคราวนี้ครับโจมตีไปจากซอมบี้แมนและอีกตัวหลายๆตัวครับเพื่อสร้าง buff แล้วหมาเฝ้าบ้านแมนกระโดดจู่โจมจังหวะนี้ยัดเข้าไปหนึ่งร้อยห้าสิบห้าล้านครับท่านผู้ชมโอ้โห ซอมบี้แมนครับสาบานแขนเปิดไปครับผมบอกได้เลยว่าถือว่าโคตรแรงนะฮะท่านผู้ชมแรงแบบไม่มีอะไรกั้นนะครับแรงขนาดนี้โจมตีเข้าไปนะฮะแทบ ตายกันเลยทีเดียวโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปเพิ่มนะ damage ให้กับหมาเฝ้าบ้านแมนอีกนะครับ โดยการเพิ่มพลังโจมตีนะครับของเกริวกันชุบนั่นเองหลายๆคนนะครับอาจจะไม่รู้นะครับว่าเออ buff กระหน่ำแดงเกริวกันชุบนะครับมันมีผลยังไงนะฮะนี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับสำหรับผลของกระหน่ำแดงเกริวกันชุบนะครับเมื่อใช้ ultimate skill นะฮะจะมี buff กระหน่ำแดงชำนาญฮะหรือว่า buff ชำนาญโจมตีครั้งแรกนะครับจะเพิ่ม critical หนึ่งร้อยเอ้ยไม่ใช่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเกริวกันซุปหรือว่าพลังโจมตีเกริวกันซุปนั่นเองดังนั้นนะครับเราจะเอาอาวุธนะครับของราชาทะเลถอดออกมาให้หมดเลยไปใส่ให้เกริวกันชุบนะครับยิ่งพลังโจมตีเยอะเท่าไหร่ครับตัวละครที่ได้ buff กระหน่ำแดงและโจมตีครั้งแรกนะจะเพิ่มไปเลยฮะ damage cri นะครับเออหรือว่าโจมตี cri ขึ้นไปเลย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีนี่นะครับก็จะทำให้ damage ของหมาเฝ้าบ้านแมนแรงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับดูซิว่าจากหนึ่งร้อยห้าสิบห้าล้านของหมาเฝ้าบ้านแมนจะเป็นเท่าไหร่ท่านผู้ชมลองทายกันดูครับเออแล้วใส่ของแดงไปขนาดนี้ ดูไปเริ่มครับสำหรับรอบที่สองในการตีนะฮะของตัวละครโบรอสนั่นเองครับสู้กับโบรอสจะเป็นอย่างไรโบรอส ultimate skill เปิดมาระเบิดถล่มจักรวาลมาหนึ่งทีห้าล้านเจ็ดแสน damage ซอมบี้แมนสะบั้นแขนไปอีกหนึ่งครั้งแล้วก็คิงครับทรโขงโอ้ยหมาเฝ้าบ้านแมนครับ ultimate skill เปิดไปก่อนสิบสอง combo เน้นห้าล้านสี่ ห้าล้านเก้าแสนแล้วคิงครับจังหวะนี้หัวใจสั่นคลอนไปหนึ่งครั้งตามต่ออีกหนึ่งทีครับจากเรนเจอร์จู่โจมตามด้วยเกนจิไลนิ่งครับและจังหวะนี้ซอมบี้แมนโจมตีธรรมดาติดกระดูกแดงแล้วซัดเข้าไปโอ้โหขู่ไปหนึ่งทีขู่ขวัญแล้วก็ติดนะครับในส่วนของ buff นะฮะบทขยี้นั่นเองเกเรียวกันชุบกับแรงโน้มถ่วงพิโรธจังหวะนี้ buff กระหน่ำแดงเข้าไปหกล้านหนึ่งหมาเฝ้าบ้านแมน ultimate skill จัดไปจังหวะนี้พี่น้องโหหนึ่งร้อยห้าสิบแปด <laughs> เพิ่มมานะครับ เท่าไหร่วะสามล้าน <laughs> เท่านั้นโอเคนะครับก็เพิ่มมาค่อนข้างนิดนึงนะแต่อย่างน้อยก็เพิ่มมาก็ยังดีนะครับผมเออเพิ่มมาสามล้านไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่สักเท่าไหร่นะครับนี่นะฮะก็จะเป็น damage ทั้งหมดรวมๆทั้งหมดนะครับของหมาเฝ้าบ้านแมนนั่นเองสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรไว้รับชมกันครับ ดูคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมด้วยสำหรับคลิปวิดีโอถัดไปเป็นคลิปวิดีโออะไร รอรับชมได้เลยครับ บ๊ายบาย